สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับช่อง Bell Channel นะคะ วันนี้เบลจะพาทุกคนมา ทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ อันดับแรกเราก็ย่างพริกกันก่อนเลย ใครที่มีแบบเตาถ่านก็ย่างแบบเตาถ่านนะคะ ใครที่มี เหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์มันทำเตาถ่านไม่ได้ก็ใช้เหมือนเบลก็ได้แบบ
อันนี้ใส่กระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมเอาไปคั่วให้มันสุก จะได้มีกลิ่นที่มันหอมหอม กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่ป้องกันโควิดได้ด้วยนะ พริกนี่ก็เหมือนกันเนาะ กินเยอะๆนะ จะได้ไม่ติดโควิดกันเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดเยอะ เราก็ต้อง บำรุงสุขภาพ กินอาหารที่มันเผ็ดร้อน โควิดมันชอบอากาศหนาว มันไม่ชอบ มันชอบอากาศหนาวอับชื้น มันไม่ชอบ แบบเผ็ดร้อนๆ อากาศร้อนๆนะคะ
พริกกับกระเทียมก็สุกแล้วนะคะ เราไปดูวิธีทำขั้นตอนต่อไปกันเลย การนะคะเบลก็พาวันนี้พาทุกคนมา ทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ ใส่น้ำปลาอย่างเดียวไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ เครื่องเคียงก็มี แหนมไก่ทอดที่เมื่อวานทำไปแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ตับไก่ทอดนะคะ ผักก็จะมีพวกแตงกวาผักอะไรเนี่ยกินกับข้าวสวยนะคะ เรามาชิมกันเลย อร่อยนะคะเมนูนี้ น้ำพริกผัก กินข้าวได้สองจานเลย อืม มันไข่ต้มด้วย กินกับไข่ต้มเลย อืม วันนี้เราจะไม่เน้นผัก เราเน้นแค่ กับอย่างเดียว ตับไก่ อืม ตับไก่ทอดไม่ไหม้เกรียมๆ <laughs> มัวแต่ทำโน่นนี่ มาดูที่ตับไก่ไหม้ละ วันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครจะเอาสูตรก็ไป ดูที่ได้ที่คำอธิบายคลิปนะคะ เบลจะเขียนไว้ให้ในนั้นเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Bell Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ